สวัสดีครับนะ มากิน อ่ะสวัสดีครับมา มากิน มะขาม ตอนบ่ายๆพี่น้อง หลังจากบัตรหน้าที่เวรยามเสร็จแล้ว มะขามตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม กินกับผัก อันนี้เขาเรียกว่าผักเหลียง ผักใต้เขาเรียกผักเหลียงน้อง กินกับผักบุ้ง พริกสด <coughs> มา สุดยอดพี่น้องเอ๋ย อืม อืม ผักบุ้ง อืม ส้มยำบายบาย อืม อืม กินส้มตอนบ่ายๆพี่น้องเอ๋ยอืม อ่าสุดยอด อืม อืม ผัก อืม อืม สุดยอดครับผม อืม สุดยอดเลย อืม อืม อ่า อืม อืม อืมยอดหรือยัง พี่น้องของพี่น้องทางอีสานไม่รู้จักหรอกครับมัน มันมีเฉพาะภาคใต้อะ ผัด ผัดกับไข่แซ่บครับผม อืม ผัดกับไข่แซ่บ นะ เผ็ดพี่น้องเอ๋ยนะ ได้แรงครับผม นะ ตอนบ่ายๆกินส้มนะครับผม แล้วก็ กินน้ำเยอะๆจวดอย่างเดียวครับผม อืม อ่า สุดยอด อืม สุดยอดเลยพี่น้องนะ กินส้มกับอาจารย์เพชรครับผม นี่คำสุดท้ายครับผม คำสุดท้ายพี่น้องนี่ อืม อืม อ่า อืมโอเคครับผม นะครับครับ